สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Nala Crochet ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระเป๋าใส่เหรียญนะคะโดราเอมอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เพื่อที่เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เข็มโครเชต์ขนาด สามมิลลิเมตร ไหมนะคะ คอตตอนมิลขนาด สามมิลลิเมตร ใช้เป็นตัวฉลากสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ ถ้าใครสั่งจากเถาเป่า สำหรับฝากระเป๋านะคะ ขนาด แปดเซนติเมตรค่ะ อันดับแรกให้เราทำเป็นเมจิกลิงนะคะ เราก็จะทำการถัก X นะคะ หกหลัก X ก็คือการถักควักธรรมดานั่นเองค่ะ หกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อครบหกหลักแล้วนะคะ ทำการดึงเพื่อปิดแถวค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมนะคะ ตรงนี้ให้ดึงให้แน่นนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เห็นรอยต่อนะคะ ก็ปิดแถวแล้วนะคะ จบแถวที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่สอง ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งหลัก เราจะทำการถัก V V ก็คือการถัก X สองครั้งในหลักเดียวกันนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ หลักแรก หนึ่ง แล้วก็แทงลงไปที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอง ก็จะได้ V ตัวที่หนึ่งค่ะ หลักถัดมานะคะ V ตัวที่สองค่ะ ต่อไป V ตัวที่สาม แล้วก็ V ตัวที่สี่ V ตัวที่ห้าค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ V ตัวที่หก ถ้าเราลองนับดูนะคะ จะได้ทั้งหมด สิบสอง หลักค่ะ แล้วก็ทำการเชื่อมนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ดึงนิดนึงนะคะ ให้แน่น จะได้ไม่เห็นตรงรอยต่อเยอะค่ะ ก็จบแล้วนะคะ แถวที่สอง สิบสอง หลักนะคะ แถวที่สามนะคะ ถัก X ไปหนึ่งหลัก เราจะทำการถัก X นะคะ ในหลักแรก หลักถัดมาจะถัก V ค่ะ ถักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหลักเดียวกัน เราจะทำการถัก X สลับกับ V นะคะ ถักแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยหลักสุดท้ายจะจบที่การถัก V ทำการเชื่อมค่ะ เพื่อปิดแถว ทั้งหมดจะได้ สิบแปด หลักนะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่สี่ เราจะถัก X สอง หลักสลับกับ V หนึ่ง หลัก แต่ว่าในช่วงแรกนะคะ เราจะถัก X ไปก่อนหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นเราจึงจะถัก X สอง หลักนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก V X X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  V แล้วก็หลักสุดท้ายค่ะ ถัก X นะคะ เชื่อมปิดแถวค่ะ ต่อไปค่ะ แถวที่ห้า ถัก X สามหลักสลับกับ V หนึ่งหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม หลักถัดมาก็จะถัก V X สามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก V ถัก X สามหลักนะคะ สลับกับ V ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลักสุดท้ายจะจบที่การถัก V ค่ะ ตรงนี้ก็ดึงลงมานิดนึง แล้วก็ทำการเชื่อม ต่อไปแถวที่หก ถัก X สี่หลักสลับกับ V หนึ่งหลัก แต่ว่าเราจะขอแบ่งช่วงแรกนะคะ ออกเป็นสอง สอง อันนี้ก็ถักไปสองหลัก แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นเราก็จะทำการถัก X ไปสี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถัก V นะคะ ถัก X ไปสี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถัก V ก็จะตรงนี้ครบสี่แล้วนะคะ ต่อไปถัก V สองหลักสุดท้ายก็จะเป็น X นะคะ ค่ะ สองหลักนี้กับสองหลักนี้นะคะ สองหลักแรกกับสองหลักสุดท้าย รวมกันก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ ค่ะ ทำการเชื่อมเพื่อปิดแถวแถวที่เจ็ด ถัก X ห้าหลักสลับกับ V หนึ่งหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัก V X ห้าหลักสลับกับ V หนึ่งหลักนะคะ ถักแบบนี้ค่ะวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลักสุดท้ายจะต้องจบที่การถัก V แถวที่แปดถัก X ไปสามหลักก่อนนะคะในช่วงแรก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการถัก X หกหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ถัก V นะคะ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงแรกเราจะถัก X ไปก่อน สาม หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นเราก็จะทำการถัก X หก หลัก แล้วก็ถัก V เราจะถัก X หก หลักสลับกับ V หนึ่ง หลักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงตรงนี้ สามหลักสุดท้ายจบที่การถัก X นะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำการเชื่อมเพื่อปิดแถวค่ะ เราก็จะลองวัดดูนะคะ ปรากฏว่าโอเคแล้วนะคะ เราจะจบกันที่แถวที่แปดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการถัก X วนรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งก็จบแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะทำการเชื่อมค่ะ เราก็จะใส่เอาไว้แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ให้ดึงมาจากเส้นใหญ่ค่ะ สองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะย้ำไปอีกสัก สองสาม รอบนะคะ เพื่อให้แข็งแรงยิ่งขึ้น สำหรับจมูกกับตานะคะ จะใช้แพทเทิร์นตัวเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ถักถึงแถวที่หนึ่ง ส่วนตาก็จะขยายจนถึงแถวที่สองนะคะ อันดับแรกให้เราถัก X นะคะ หกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก แล้วก็ดึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดปลายไหมพรมออกเลยค่ะ เดี๋ยววิธีการเย็บเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปจะสาธิตต่อเป็นตานะคะ ถ้าเป็นตาเราก็จะทำการเชื่อมเพื่อจบแถวนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งหลัก ถัก V นะคะ ในทุกๆหลักเลย V ก็คือการถัก X สองครั้งในหลักเดียวกัน หนึ่ง V สอง V สาม V สี่ V ห้า V หก V ค่ะ ตรงนี้เราก็จะตัดออกนะคะ ถ้าจมูกเราก็จะตัดออกแบบนี้เหมือนกันค่ะ วิธีการเชื่อมนะคะ ตรงนี้คือหลักแรกถูกไหมคะ ให้เราใช้เข็มที่เล็กลงมานะคะ อันนี้ไม่ต้องดึงตึงมากนะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะไม่เป็นปมนะคะ รอยต่อก็จะเหมือนแบบมันจะเนียนเรียบไปเลย หลังจากนั้นก็ทำการซ่อนเก็บปลายไหมไว้ด้านหลัง แล้วก็ตัดปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ชิ้นสีขาวตรงนี้ วิธีการถักจะถักเหมือนตัวก้นกระเป๋าเลยค่ะ แล้วก็ส่วนวิธีการเก็บนะคะ ก็จะเก็บเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีรอยต่อ เดี๋ยวจะขึ้นแพทเทิร์นให้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้ จะไม่สาธิตแล้วนะคะ เพราะมันจะเหมือนตัวนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะติดกาวลงไป หรือใครจะใช้วิธีการเย็บก็ได้นะคะ ดึงมาจากไหมพรมนะคะ สองเส้นค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการติดตรงนี้ลงไป แต่ว่าเราจะใส่ตรงนี้เพื่อให้เขาเป็นรูปทรงก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาติดจะได้ง่าย ค่ะ หลังจากที่เราติดปืนกาวไปแล้ว เราก็จะมาเสริมนะคะ โดยใช้ตัวกาวยูฮูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เก็บรายละเอียดก็จะทำการยัดใยสังเคราะห์ลงไปแบบนี้นะคะ
จากนั้นเราก็
การยัดลงไปตรงนี้เพื่อให้กระเป๋านะคะ อยู่ทรงแล้วก็ได้รูปทรงที่สวยงามค่ะ ทิ้งไว้สักวันสองวันก็ได้นะคะ พอเราเอาออกกระเป๋าก็ยังเป็นทรงที่ได้ทรงที่สวยงามเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ